ทำไมนักธุรกิจนะครับถึงควรมีที่ปรึกษาเป็นซินแสนะครับเหตุผลนี้ง่ายมากเลย คุณสังเกตไหมว่านักธุรกิจระดับโลกนะระดับประเทศของเรานะครับหรือไม่ต้องระดับประเทศนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะส่วนใหญ่จะมีที่ปรึกษาเป็นซินแสทั้งนั้นเลย มันมีเหตุผลที่น่าสนใจรองรับอยู่นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเขาเชื่ออย่างเดียวเนาะแต่ว่าเป็นเพราะหนึ่งเลยนะคนกลุ่มนี้นะครับจะมีความที่รู้สึกว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองได้เปรียบเขาก็จะศึกษาแล้วก็จะหาโอกาสหาผลประโยชน์จากตรงนั้นก่อนนะครับแต่ถ้าในเชิงของฮวงจุ้ยเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วพลังงานบนโลกนี้นะครับไม่ได้มีแค่พลังงานของคนเพียงอย่างเดียวเราเก่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มันมีอีกพลังงานอีกสองแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับและถ้าพลังงานอีกสองแบบนั้นมาช่วยเสริมเราเนี่ยก็จะยิ่งรุ่งเรืองได้นั่นเองนะครับพลังงานสองแบบนั้นก็คือพลังงานฟ้าหรือจังหวะหรือโอกาสหรือเวลาต่างๆที่เราเลือกที่จะทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับกับอีกพลังงานหนึ่งก็คือพลังงานดินนะครับก็คือพลังงานจากฮวงจุ้ยจริงไหมนะครับคุณรู้หรือไม่ว่ามนุษย์ทุกคนนะครับจะมีทิศหรือมุมที่เป็นมุมร่ำรวยของตัวเองนะครับบางคนเนี่ยปล่อยให้บ้านหรือให้ออฟฟิศของเราในทิศนั้นเนี่ยเสื่อมเสียมีปัญหานะครับก็จะติดขัดอยู่เรื่องฮวงจุ้ยอยู่ตลอดนั่นแหละครับถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักธุรกิจถึงอยากได้ซินแสเป็นที่ปรึกษาเพราะเขากลัวว่าการดำเนินธุรกิจของเขานั้นจะทำให้พลังงานดินพลังงานฟ้าบางอย่างเนี่ยมันไปรบกวนและทำให้โชคลาภหรือความรุ่งเรืองของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยราบรื่นนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักธุรกิจส่วนใหญ่ถึงต้องการการที่มีที่ปรึกษาเป็นซินแสนะครับดังนั้นผมก็เชียร์เลยครับว่าใครจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับเรามีที่ปรึกษาในหลายๆด้านแล้วนะครับด้านนี้ก็เป็นด้านที่ไม่ควรทิ้งนะครับดังนั้นหาซินแสหาผู้เชี่ยวชาญที่คุณไว้ใจที่คุณชื่นชอบนะครับเป็นที่ปรึกษาประจำตัวชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้นมากเลยครับ